ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีได้ติดตามช่วยเหลือและประคับประคองเด็กและเยาวชน ตามโครงการติดตามด้วยความห่วงใยในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านพักอาศัยของเยาวชนในพื้นที่ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนางมาริสาพดุงพจน์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยข้าราชการศาลยุติธรรมและลูกจ้าง ร่วมกันติดตามช่วยเหลือและประคับประคองครอบครัวเด็กและเยาวชน ที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด ในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของครอบครัว ให้สามารถเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ลดความเสี่ยงต่อการกระทำความผิดซ้ำ ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการติดตามด้วยความห่วงใยในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ พระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กที่มีคุณภาพชีวิตต่ำกว่ามาตรฐาน โดยได้รับความร่วมมือจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี หรือกอรมน รวมถึงได้รับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคตู้เสื้อผ้าและอ่างล้างจาน จากผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี คณะผู้พิพากษาสมทบ และได้รับถังขยะจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อ โดยคณะผู้พิพากษาสมทบได้แนะแนวทางเกี่ยวกับการใช้ชีวิต และการประกอบอาชีพให้กับเยาวชน ณ บ้านพักอาศัยของเยาวชน อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี สืบเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลยุติธรรมมีนโยบายจัดโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ โดยศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง วางหลักเกณฑ์และแนวทางการดำเนินงานโครงการติดตามด้วยความห่วงใย ในศาลเยาวชนและครอบครัวทั่วประเทศ ในการนี้ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี จึงได้จัดโครงการติดตามด้วยความห่วงใยในศาลเยาวชนและครอบครัว เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ โดยสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม เป็นการประคับประคองให้เด็กและเยาวชนที่เคยหลงผิด ได้กลับตนเป็นคนดีที่มีคุณภาพของสังคม โดยไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีก โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อติดตามช่วยเหลือและประคับประคองเด็กและเยาวชนที่ผ่านกระบวนการยุติธรรมของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ตั้งแต่ชั้นก่อนฟ้อง ระหว่างการพิจารณาคดี และหลังมีคำสั่งหรือคำพิพากษา ให้กับตนเป็นคนดีและสามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพ โดยไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีก ซึ่งเด็กและเยาวชนที่ผ่านกระบวนการยุติธรรมของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ก็จะได้รับการติดตามช่วยเหลือ และประคับประคองให้กับตนเป็นคนดี และสามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพ